เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะไปทำอะไรบ้างนะครับส่วนแรมโบ้เสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกนะฮะ ตกลงว่าแรมโบ้เนี่ยก็ยังวนลูปอยู่กับคุณทักษิณชินวัตร
ใช่ค่ะ
อดีตนายกรัฐมนตรี112ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บอกว่านายทักษิณกำลังโหนตีกินปั่นกระแสดูแคลนตัวเองหวังฉวยโอกาสเล่นบทพระเอกแต่ไม่เนียนเด็กน้อยก็ดูออกโดยบอกว่าตัวเองเป็นคนอีสานมองว่าล้าหลังยากจนขาดการศึกษาทั้งที่ปัจจุบันอีสานไม่ได้ล้าหลังแบบทักษิณพูดนะฮะเอา112 กับการเหยียดคนอีสานมารวมกันเหรอฮะ
กับที่มีคลับเฮาส์ดูถูกคนอีสาน ค่ะ
ฟังเสียงแรมโบ้หน่อยฮะ
สิ่งที่ คุณทักษิณออกมาพูดว่า มาตรา112โทษหนักไป รวมถึงการพูดถึงคนอีสาน ล้าหลังนั้นแล้วก็มาโยน ใส่รัฐบาล สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมว่านายทักษิณพูดกลับกรอกพูดจาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่อยู่กับร่องกับรอย วันก่อนบอกว่านะครับ ไม่มีแนวคิดที่จะนะครับในการแก้ไข112พอวันนี้นะครับกลับมาพูดกลับกอกว่านะครับต้องมีการแก้ไขเพื่อที่จะนะครับให้โทษหนักลง มีแต่พี่น้องประชาชนอยากจะให้โทษหนักขึ้น นะครับสิ่งที่คุณทักษิณออกมานั้นแสดงว่าคุณทักษิณเองนั้น ยังมีความคิดที่นะครับอยากจะให้มีการปฏิรูป แก้ไข นะครับมาตรา112ซึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ชี้ชัด แล้วว่านะครับบรรดาแกนนำคณะราษฎรนั้น ได้มีการคิดล้มล้างสถาบันอย่างแท้จริง ผมก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่คุณทักษิณออกมาพูดให้ พรรคเพื่อไทยหรือสมุนริ้วล้อของคุณทักษิณ พยายามที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหามาตรา112นั้น กำลังจะทำให้พรรคเพื่อไทยเดือดร้อน นำไปสู่การยุบพรรคได้ รวมถึงนะครับการวินิจฉัยของตุลาการ
ฮะ ส่วนสวสมเจตบุญถนอมนะฮะโอนานๆทีนะฮะเอาพลเอกสมเจตหน่อยครับน้องมิวฮะ
ค่ะ ค่ะ ท่านออกมาพูดนะคะถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ท่านบอกแบบนี้ว่าคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยมีผลผูกพันทุกองค์กรนะคะ ดังนั้นผู้ที่จะดำเนินการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันก็ต้องพึงระมัดระวัง